ครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกับ <coughs> ป้อมพระบ้านราคาถูกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับนะ นะครับ วันนี้ก็ได้นำพระมาให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้ชมได้เช่าหากันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับนะ วันนี้ก็เป็นวัน ที่หนึ่งนะครับนะ เป็นวันที่หนึ่งของปีนะครับนะ ก็สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับนะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับนะ นี่ วันนี้ก็จะมีประมาณนี้มาให้ได้ชมกันนะครับนะ พี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหนสามารถติดต่อเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับนี่ อันนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อนะครับนะ นะเป็นช่องทางการติดต่อของป้อมพระบ้านราคาถูกเลยนะครับนี่ ด้านบนจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code Line นะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code Line และทักมาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมทาง ไลน์นะครับนะ ส่วนพี่ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่ไม่ได้เล่น ไลน์ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปด นะครับนะ นี่ หรือถ้าสแกน คิว อาร์ Code ไม่ได้นะครับ สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับ สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ นะ พี โอ เอ็ม สอง สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับนะ แอดเป็น ไอ ดี ไลน์ มาตามนี้เลยนะครับนะ แล้วก็ขอฝากรบกวนพี่ๆทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับนะ พี่ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นะส่วนพี่ท่านใดที่กดติดตามแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้อมพระบ้านนะครับนะ วันนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นรายการองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เป็นรายการองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะ มีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับมีค่าจัดส่งนะครับห้าสิบบาทนะ ช่องทางการชำระเงินนะครับ ก็มีบริการเก็บเงินปลายทางและแบบโอนนะครับ สะดวกแบบไหน สามารถแจ้งกันเข้ามาได้นะครับนะ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่พี เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวเรามาชม พระรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ ต่อไปรายการที่สองนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับ เป็นรายการที่สองนะครับ ต่อไปรายการที่สามนะครับ เป็น พระนางพญาเนื้อดินนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับ เป็นรายการที่สามนะครับ ต่อไปรายการที่สี่นะครับ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สี่นะครับ ต่อไปรายการที่ห้านะครับ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปราณนะครับรายการนี้นะครับนี่ หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ห้านะครับ ต่อไปรายการที่หกนะครับนี่ อันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเพชรนะครับนี่ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่หกนะครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับ เป็นพระปิดตานะครับนี่เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่แปดนะครับเป็น พระขุนแผนเคลือบนะครับลงรักนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่แปดนะครับ ต่อไปรายการที่เก้านะครับ <coughs> นี่ นี่เป็นพระเหรียญหลวงปู่ดุลนะครับนะนี่ วัดบุรพานะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่เก้านะครับ ต่อไปรายการที่สิบนะครับ เป็นพระจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สิบนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสองนะครับ เป็นพระรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สิบสองนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสามนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อเสมาหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สิบสามนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับนี่โอ้โหเป็นพระสมเด็จเนื้อหาเกลานะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อไปรายการที่สิบห้านะครับนี่ องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จนะครับนี่ มีคราบกุเก่าๆแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สิบห้านะครับ ต่อไปรายการที่สิบหกนะครับ นี่ เป็น พระเนื้อผงนะครับนะเป็นพระเนื้อผงยานะครับหลวงปู่บุญนะครับนี่ นะครับ นี่นะครับนี่ รายการนี้นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สิบ หกนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับ อันนี้นะครับเป็นพระขุนแผนนะครับนี่เนื้อดินนะครับนะ กุบ้านกลางนะครับรายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับ
เจ็ดรถจุดตรงนี้มันไปไหน
ต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับ <coughs> เป็นพระหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับวัดช้างให้นะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปราณนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับ เป็นรายการที่สิบเก้านะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับนี่ อันนี้นะครับเป็น พิมพ์ไก่โบราณนะครับเนื้อดินหลวงพ่อปราณนะครับนี่ รายการนี้นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อจั่นนะครับนี่รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะครับ นี่ เป็นพระเหรียญนะครับนะวัดปากน้ำนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะครับ เป็นพระรูปหล่อโบราณเนื้อหาเก่านะครับไม่ทราบที่นะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อพวงนะครับวัดหนองกระโดนนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับ <coughs> เป็นพระเหรียญ หลวงปู่ดู่นะครับนะเป็นพระเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะครับ เป็นพระปิดตานะครับเนื้อสำริดพิมพ์สองหน้านะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะครับ เป็นพระซุ้มกรอนะครับเป็นพระซุ้มกรอพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะครับ ต่อไปรายการที่สามสิบนะครับนี่ องค์นี้ก็เป็นพระซุ้มกรอพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ รายการนี้นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สามสิบนะครับ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับนี่เป็นพระสมเด็จเนื้อหาเก่าแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้นะหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะครับนี่ องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สามสิบสองนะครับ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับนี่เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักจุ่มลักนะครับนี่ ไม่ทราบที่นะครับนะรายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบสามนะครับ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะครับ เป็นพระขุนแผนนะครับนี่เป็นพระขุนแผนนะนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สามสิบสี่นะครับ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรบนนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบห้านะครับ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะครับ นี่เป็นพระเหรียญหลวงปู่ดุลนะครับนะ รุ่นกายทิพย์นะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับนะรายการที่ สามสิบหกนะครับ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปราณนะครับนะรายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะครับ เป็นพระเหรียญจอบเล็กนะครับนะเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับนะ นี่ นี่นะครับรายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สามสิบแปดนะครับ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะครับเป็น เหรียญหลวงปู่เอี่ยมลงยานะครับรายการนี้เป็นพระเหรียญหลวงปู่เอี่ยมลงยาฉลุนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สามสิบเก้านะครับ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะครับ เป็นเหรียญ หลวงปู่เอี่ยมนะครับพร้อมตะกรุดนะครับนี่ รายการนี้นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สี่สิบนะครับ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับหลังหนังสือใหญ่นะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะครับนี่ องค์นี้ก็เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับหลังหนังสือเล็กนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สี่สิบสองนะครับ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะครับ เป็นพระซุ้มกรอพิมพ์กลางนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สี่สิบสามนะครับ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทานะครับนะเป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สี่สิบสี่นะครับ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะครับ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สี่สิบห้านะครับ ต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นสามนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สี่สิบหกนะครับ ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่สี่สิบแปดนะครับ เป็นพระปิดตานะครับนะเป็นพระปิดตา เนื้อผงนะครับนี่เป็นพระปิดตาเนื้อผง พิมพ์ปั้นนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สี่สิบแปดนะครับ ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะ เป็น พระรอดนะครับนะเป็นพระรอดเนื้อดินนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สี่สิบเก้านะครับ ต่อไปรายการที่ห้าสิบนะครับนี่ องค์นี้นะครับก็เป็นพระรอดเหมือนกันนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ห้าสิบนะครับ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับนี่ รายการนี้นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสองนะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับนี่เป็นพระหลวงปู่ทวดเตารีดวัดช้างให้นะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ห้าสิบสองนะครับ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสามนะครับ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ห้าสิบสามนะครับ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสี่นะครับ เป็นพระหล่อนะครับหลวงปู่สุขนะครับหนาเป็นพระหล่อโบราณหลวงปู่สุขพิมพ์รัศมีนะครับนี่ รายการนี้นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ห้าสิบสี่นะครับ ต่อไปรายการที่ห้าสิบห้านะครับนี่ องค์นี้นะครับก็เป็นพระหล่อโบราณหลวงปู่สุขนะครับเป็นพิมพ์ตัดชิดเล็กนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ห้าสิบห้านะครับ ต่อไปรายการที่ห้าสิบหกนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับหลวงปู่ภูนะครับนะ นี่หลวงปู่ภูวัดอินนะครับ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ห้าสิบหกนะครับ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่ห้าสิบแปดนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับรุ่นแรกปีหนึ่งสองนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับรายการที่ ห้าสิบแปดนะครับ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเก้านะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับนะ นี่เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับบล็อกไม่ผ่าปากนะครับนี่ งานเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดนะครับ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ห้าสิบเก้านะครับ ต่อไปรายการที่หกสิบนะครับ เป็นพระเหรียญนะครับหลวงพ่อกลั่นนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่หกสิบนะครับ ต่อไปรายการที่หกสิบเอ็ดนะครับ เป็นพระจอบใหญ่นะครับหลวงพ่อเงินนะครับนี่ รายการนี้นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่หกสิบเอ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่หกสิบสองนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อชานะครับนี่ รุ่นแรกนะครับปีหนึ่งแปดนะรายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่หกสิบสองนะครับ ต่อไปรายการที่หกสิบสามนะครับ เป็นพระชัยวัฒน์นะครับนี่เป็นพระชัยวัฒน์เนื้อหาเก่านะครับนี่ รายการนี้นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่หกสิบสามนะครับ ต่อไปรายการที่หกสิบสี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับรายการนี้เป็นพระเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่หกสิบสี่นะครับ ต่อไปรายการที่หกสิบห้านะครับ เป็นพระรอดนะครับรายการนี้เป็นพระรอดเนื้อดินเก่าๆนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่หกสิบห้านะครับ ต่อไปรายการที่หกสิบหกนะครับเป็น พระเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ หกสิบหกนะครับ ต่อไปรายการที่หกสิบเจ็ดนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับนะนี่ นะครับเยือนอินเดียนะครับนะ รายการนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่หกสิบเจ็ดนะครับ นี่วันนี้ก็มีมาแบ่งปันให้ชมทั้งหมดหกสิบเจ็ดรายการนะรายการองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับนะ มีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับพี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้แบบนี้เลย นะครับนะด้านบนจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ นะครับนะสามารถสแกน ไลน์ และทักมาสอบถามขอรูปได้นะครับ ส่วนพี่ท่านใดที่ไม่ได้เล่น ไลน์ ก็โทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปด นะครับนะ หรือจะแอดเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับสามารถแอดเป็น ไอ ดี ไลน์ ได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ พี โอ เอ็ม สอง สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับนะนี่ นะครับขอฝากรบกวนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับนะส่วนพี่ท่านใดที่กดติดตามแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะนี่ นะครับ วันนี้นะครับป้อมพระบ้านราคาถูกนะครับ ก็มีมาให้ชมประมาณนี้นะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ นะชอบสนใจนะครับ รีบโทรมาได้เลยนะครับนะนี่ วันนี้นะครับ ป้อมพระบ้านราคาถูกขออนุญาตลาพี่ๆ เอฟ ซี เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าหรือคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ